เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby C เฮดเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire วอสันทออืมเอาละครับวันนี้เรามากับ FC เนาะวาซานเนะ FC บอกว่า โอ้ย ผมอยากเล่นกับอ้ายเทวาซานผม FC พี่มาตั้งแต่ ยู เอ เอส แล้ววาซานเออเอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกับ FC ซะหน่อยนะครับผมเอ๊ะมาให้ FC แบก <laughs> สนุกว่า <laughs> เอาละครับวันนี้มาสี่คนนะหมดแรงนะครับผมโอ้แต่ละคนก็แต้มบักหกพันบัก แปดพันบนนี้ป้าดว่าของผมเท่าไหร่สามพันสอง อาขวมึงเอ้ยว่าเฮ้ย ตอนนี้เราก็ ลงมาที่หอดูดาวครับผมดูเหมือนว่าซิมีโตว่าสู สงสัยสิได้นำกันว่าสูเอ้ยมึงก็มาดิครับว่าซานเดี๋ยวเรามาลงข้างบนนี้ดีกว่าเพราะว่า มันจังสีเออได้เปรียบนะผมไอ้เห็นปืนแล้ว เอ็ม พี เอ้ย พี เก้าสิบเอ้ยเหมือนมันจะมีคนข้างหลังไว้เอาเอามันมันยิงมูนี่เรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวครับผมเอ้ยดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างปาดไปปาดไปอ๋อเป้ามันคือบลอกว่าโอ้ยหาขวบเอ้ยบสันดาวเหรอดิไปแล้วจังหวะนี้วิ่งไปตรงไหนเอ้ยปะจะปั๊บปะฮู้แล้วไปโอ้ยนั่นเดนั่นเดเรียบร้อย โดนหัวเม็ดเดียวครับผมร้อยกว่า เป็นลมแดดกันเลยทีเดียวเชียวครับผม ตายไปมาแล้วก็เก็บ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 ของก่อนเอามันคือกดกดกดเก็บบ่เก็บอืมเก็บยากให้เอาละครับเราก็เอ้ยมันจะมีคนวิ่งไปโอ้ยมันโดดไปแล้วหาขวมึงเอ้ย บ่ทันครับผม พึ่งตายไปสองเองนะครับผมโอ้ยหามึง ไม่ทันครับผมเดี๋ยวขอเก็บก่อนดีกว่าเก็บของก่อนแล้วเราค่อยตามไปเซิงมันนะครับผมอ่า เกาะกับบดเห็น เอาละครับหลังจากเก็บมาแล้วเออเกาะบ่มีมีแต่หมวกได้หมวกอันเดียวครับผมมาเราก็จะตามไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะเออเอาใกล้ๆหน่อยอย่าเลยไปไกลหลายเดี๋ยวมันจะถือลูกปืนครับผมอ่าเผื่อโดดไปแล้วโดนลูกปืนนี่ซวยเลยนะครับผมอ่า เอาละเราก็มาดูที่บนเขาข้างคาตูรสิตว่านี่อันนี้เอ้ยปะจะพับมึงนี่เหมือนจะเห็นคนหักแต่เอ้ยยิงมาท่านครับผมมันหลบแล้วแม่เอ้ยว่าใส่เอาจากบาทเนาะ ยิงบ่ท่านครับผมมันหลบไปก่อนพุ่นเนาะทางไอวออย่างดีพุ่นนี้เว้ยจะเป็นรวยนะมึงเนาะอืมแต่ว่าเรามาคนเดียวเนาะทางนู้นก็บอกว่าเจอคนครับผมสงสัยต้องกลับไปช่วยครับผมอืม ไปเฮ้าโดดกลับไป เล็งมาด้วยความเร็วครับผมฟิวฟึบโอ้ยเป๊ะครับผมป้านเหยียบขี่ครับผมเดี๋ยว <laughs> หาหาเกาะก่อนเกาะกับบ่มีครับผมเอ้ยไม่มีเหมือนเดิมได้มาแล้ว ได้เกาะสองมาผมจังหวะนี้เราก็จะโดดไปครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนจะจะมีคนชูบว่าเฮ้ยนี่กูคือบอดหันมาใส่สายมือว่าโอ้ยหาขวบเอ้ยเอาไม่เป็นไร เราก็จะวิ่งมาจังหวะนี้เหมือนจะมีคนชุบครับผมเข้ากันแลนมาคุลุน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 มาจังหวะนี้เหมือนจะมีตัวหรือเปล่าสับไปจังหวะนี้ปากปากโอ้มันหลบดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวนึงผมจังหวะนี้เดี๋ยวโอ้โหตัวนี้ก็เปิดโล่ผมเหมือนจะดูให้เพื่อนเนาะจังหวะนี้ยังไงตัวนั้นก็เลิกชุบไปแล้วแต่ตัวนี้มันดักยิงว่ะเฮ้ยอันนี้มีตัวล็อกให้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอหลบมาก่อนจังหวะนี้ ยังไงฮะปั๊บนัดเจอเออ ไปใส่ปะอันไหนเอาหายเฮ้ย อะไรครับเนี่ยมันหายไปได้ยังไงครับผม ไปใส่ปะ อันนี้ คือแลนเร็วแต่ว่ามันต้องอยู่แถวนี้ละมันไปใส่ได้บ่ไก่ดอกกูขึ้นน้ำดากมันมาอยู่โอ้ยพุ่นเดโตนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแลนไปพุ่นแล้วขางขางโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบักใดนี่มันนั่งอยู่เนี่ยโอ้ยหาหัวมึงเอ้ยเกือบตายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอพันยาก่อนไอ้น้องเดี๋ยวมึงได้กินลูกปืนเดี๋ยวจังหวะนี้มาแล้วจังหวะนี้ยังไงตั้งไอ้บอลไปลูกซองยัดเข้าไปยีแตกครับผมอือ ขี้แตกเลยทีเดียวครับซ้ำไปก่อนผมจังหวะนี้เฮ้ยมันแล่นไปแล้วอันนี้มันบอยู่วะอุ้ยอ่าอย่าอย่าอย่าครับผมอ่า อย่าจื้อวะอืมเว้ยของมันไม่มีนี่หว่าโอ้ยของกับบ่มีกับเป็นก้าวมาดักอายนะน้องโอ้โห กูมาเงิดมึงแท้ ไปครับผม เราไปตามล่ามันดีกว่ามันจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเออมันวิ่งไปทางร่องน้ำแล้วเนี่ยคลองน้ำน่ะ มันเลียนไปหอดใส่แล้ววะ อยู่ตรงไหนเนาะได้ บอมีวะเหมือนมันจะวิ่งหนีไปแล้วเนาะเออไม่รู้ว่าแลนไปทางไหนครับผมจังหวะนี้เฮ้ยอยู่ในนี้หรือเปล่าอันนี้เจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยดูเหมือนทางนู้นจะโดนยิงว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ไงเรียบร้อยทึ่งดาวทึ่งถือซ้ำครับผมจังหวะนี้ขออัพเกาะก่อน <laughs> มูถึงยิ่งยังมียังมีอารมณ์มาอัพเกาะอืมเพราะว่าอะไรเหรอหือเพราะว่ามันอยู่ไกลโพดผมถึงไปก็ไม่ทันเนาะเออเห็นแบบนั้นยิงกันปุ้งปังปุ้งปังบ่แล้วจะเคลียร์เงินแหลครับผมเราก็อัพเกาะแม่งเปลครับผม <laughs> ดูเหมือนว่าจะยังไม่ตายครับผมเอาเอายังไงจังหวะนี้เอาเอาเอาใส่กันแล้วบักปีกอาครับผมปีกอายังไงจังหวะนี้ปีกอาปีกอามันหลบหลังต้นไม้เรียบร้อยลาดไปครับผม ตัวสุดท้ายครับ <laughs> ลาดชิวก็เจ้า เราก็ไปเก็บของก่อนอ่าเก็บเก็บของครับผมอ่า วันนี้ก็ เป็นวันเอ่อว่างๆนะเราก็เลยมาทำคงทำคลิปซะหน่อยนะครับผมเอ๊ะพอได้หายคิดถึงกันนะครับผมว่าซ่านแต่ก็ไม่หายคิดถึงหรอกอืมคิดฮอดคือเก่านั่นล่ะอุ้ยอย่าขึ้นหลายครับโอ้สวยสวยสวยเก็บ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 เออ นั่นละนั่นละเออเก็บไปเบิร์ดครับผมเต็มอัญะ เต็มกระเป๋าหมอกก็ครับผม ไปเราเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หอนาฬิกาเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนว่าเฮ้ยมันเสียวจังไหนมา มาเฮ็ดหยังอยู่นี่เฮ้ยมันแลนไปใส่แล้วโอ้ยปั๊บปั๊บเฮ้ย บ่แมนมันลงไปข้างล่างแล้วติโอ้น่าจะลงไปข้างล่างนะครับจังหวะนี้ยังไงวิ่งไปแล้วนั่นเดมันแลนไปแล้วลอดใต้ท้องไปแล้ว แลนคลุนคลุนคลุนไปแล้วยังไงปิกอ้าปิกอ้าเห็นมันหรือยังครับผมจังหวะนี้อยู่ข้างล่างนี่มีหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยนั่นเดมันไปโอ้มันเล่นซะไหนวะห้าขวบโอ้เกือบตายกูโอ้โหโดนไปนัดหนึ่งครับผมร้อยหกสิบเกือบตายเลือดเหลือสี่สิบครับผมยังไงน้องไล่มาเอ้ามันท่านใดตายอยู่ที่อู้เรียบร้อยตายจ่อยห้าขวบพระท่านได้ยิ่งอยู่ตายจำ ขอพันยาก่อนแล้วกันครับผมจังหวะนี้เอออืมอืมใส่ไปพันยาพันยาเฮ้ยดูเหมือนว่าจะอยู่ข้างนอกว่ะเฮ้ย มันไปเห็ดหยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอพี่น้องเฮ้ยเหมือนจะมีตัวเล่นสไนด้วยครับผมยังไงใช่หรือเปล่าอ๋อ เฮ้ยแน่อันนี้อ๋อเพื่อนเราเล่นเอ้ยหาหัวเอ้ยเก็บเก็บเก็บ ยังไงครับผมเจ้าแน่แน่มันไม่มาว่ะมันบอกออกมาวะสูเออแน่เอาไงเอาไงออกมาหรือเปล่า เก็บของก่อนละวะชิวๆครับผมตอนนี้ วงยังไม่บีบเนาะอีกห้าสิบกว่าวิยังไงอุ้ยเหมือนจะวิ่งออกมาครับผมจังหวะนี้ยังไงมึงแลนออกมายังเอาล่ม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 ประคำล่มล่มยังไงจังหวะนี้ดาวดาวซ้ำโอ้ยหาหัวมึงเอ้ย ซ้ำไม่ทันครับผมสงสัยต้องเลียนไปเอามันแล้วครับผมจังหวะนี้แลนไซเลยพี่น้องแลนไซเลยครับผมมาแล้วเจอบุกเดียวครับผมบุกเดียวครับผมคุลุนคุลุนมาแล้วจังหวะนี้ยังไงมันจะโดดมายิงหน้าเราหรือเปล่าไปแล้วจังหวะนี้ปาไอโวโดดขึ้นมาบนหินถือลูกซองมายังไงซัดไปหนึ่งดอกเรียบร้อยดาวหนึ่งผมยัดไปอีกสองเรียบร้อยใส่แตกเลยครับผมมึงอย่าเจอบานทีนี้ ตายไปครับผมโอ้ยสวยงามพระรามเปียดกันเลยทีเดียวเจียวแล้วผมเออเก็บของเก็บของก่อนเออสโคปตรงสโคปซีเก็บมาครับผมนี่สวยงามครับผมอ่ะ เข้าวงกันดีกว่า เอาละครับดูเหมือนว่าน้องจะเจอคนอีกแล้วบักปีกอ่ะ อยู่บุญวะ แรนไปแล้วแรนไปแล้วยังไงยังไงปาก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 แตกหนึ่งครับผมยังไงอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนี่ เฮ้ยชนมันหนีไปไหนวะมันเหล่นขอบวงอยู่ตีเรียบร้อยแตกสองครับผม แต่ยังไม่หมดนะผมอตอนนี้คนเหลือเยอะมากนะผมยี่สิบเจ็ดคนเนาะโอ้โหมันก็เหลือหลายแต่ว่าปฏิโท แต่ว่ามันก็ยิงกันอยู่นะโป้งปังโป้งปัง วงก็เริ่มเล็กแล้วแต่ว่าคนแม่งเหลือโคตรเยอะนะผมเพราะว่ามันซุบกันได้ไหมเออมันซุบอยู่ตู้แล้วก็ซุบอยู่ไอ จุดชุบเนาะเออทางนู้นก็มีไอ airdrop ลงไว้ มามา เราก็จะมาดูตรงนี้ซะก่อนมีคนแอบอยู่ไหมกระโดดเช็คกับระเบิดอันนี้ไม่มีครับผม วิ่งขึ้นมาดูจังหน่อยอันนี้ก็จะเอ๊ะอืมบ่มีครับผมอ่าไปไปนี้นี้นี้ ไปห้อง นี่ขึ้นรถไปครับผมจังหวะใน ทางผียิงกันบออันแน่ยังไง ไปดูที่โรงไฟฟ้าก่อนแล้วกันนะผมอ่าฝั่งนี้มีคนบ่นี่ มีใครอยู่บนบ้านแอลนี้หรือเปล่าอันนี้โอ้ยระเบิดไม่มึงก็มาลงใส่หมดกูอีกแล้วเนาะ ลงใส่แบบเหมือนไม่มีที่ว่างเออมันไม่มีที่จะลงมาลงใส่กูบักฮาขว ยังไงครับทางนี้มีคนหรือเปล่าไม่มีครับเงียบครับ แต่ว่าเราต้องหลบก่อนหลบเรดโซนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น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 เอารถเข้าไปโอ้ยโอ้ยคือต่ำปะ ขี่ดีๆดูเลี้ยวเข้าไปไหมเออเออสวยครับผมจังหวะโอ้โหลงข้างๆเลยยังไงจังหวะนี้ครับผม อันนี้ เออมีหรือเปล่าอันนี้มีใครมายิงเราไหมโหดูดิวงก็บีบมาตรงนี้พอดีพอดี พอดีมับเลยครับพี่น้องโอ้ดูดิทีมเราก็อยู่กันสองสองนะผม <laughs> เจ้ากระโหดโพดแยกเลนครับผมฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สองมาสันเอ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนบนเขาว่ะเฮ้ยยังไงยังไงจะเปิดไปจังหวะนี้ซัดไปหนึ่งดอกอืม เจ็บ กูบอกเลยว่าเจ็บครับผมจังหวะนี้ยังไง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 เอ้ยบ่ตายวะ มันคือบ่ตายเอ้ยปะจะปะเฮ้ยยังไงปีกอาบอกว่าเดี๋ยวผมจัดเองครับลูกพี่โอ้โหเลียนไปผู้เดียวจังหวะมีจังเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีตัววิ่งมามึงยังไงโอ้โหยิงลมคมกิบเปิดไปจังหวะนี้เรียบร้อยเข้าหัวหลุดครับผมจังหวะนี้ดาวไปครับผมยังไงข้างบนก็ยิงยังไงปีกอะปีกอะยิงช่วยน้องหน่อยยิงช่วยน้องหน่อยเอาดาวหนึ่งจังหวะนี้ยังไงปีกอากระโดดขึ้นไปปีกอากระโดดขึ้นไปมันอยู่หลังไอวอปีกอาเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีตัวล็อกเข้าหัวเรียบร้อยหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอ้โห สวยงามพระรามแปดครับผมโอ้โห แล่นขึ้นไปบุกเดียวแบบว่าโคตรเท่ มันกระโพดโพโลเด้อ เลียนใส่ผู้เดียวโลดไปนะโอ้ บ่ธรรมดาตัวหมอนี่นี่ เอาละครับเอ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนว่ะมีคนว่ะเปิดไปอู้กดสะโคบติดหาขวมึงเอ้ยยังไงจังหวะนี้มันวิ่งไปนู่นแล้วอยู่อยู่ข้างบนยังไงเอาเราล็อกตัวล่มเอาจังไงจังหวะนี้ได้มาหนึ่งคิวจังหวะนี้ยังไงเอานั่งนั่งทำอะไรนั่งทำอะไรเรียบร้อยใส่แตกครับผมโอ้ยยังไงเหมือนจะมีตัวมีตัวเข้าหัวไปจังหวะนี้ยังไงดาวดาวดาวสับเรียบร้อย ตายไหมครับผม โอ้ยมันนัวเกิน หายใจบ่ทันกันเลยทีเดียวเฮ้ยเหมือนจะมีตัวอีกแล้วโอ้ยบ่ได้พักบ่ได้เศร้าเลยตัวนี้ปึ้งจังเลยอืมโผล่วะอันนี้ อันนี้บ่โผล่มาถูอันนี้ออกมาแม่ อะไรมันประกาศออกมาวะ นี่ออกมาแม่ ยังไงมีคนเสียชีวิตด้วย ยังไงครับผมจังหวะนี้ข้างหลังมีหรือเปล่าดูเงียบเงียบนะยังไงจังหวะนี้แหละเจ้ยเอ้ยจะมาได้ได้ได้ข้างหลังกันยิงกูหาหัวมึงเอ้ยบักฮานี่กับมามึงจะเอายังไงอุ้ยดูดูดูถือยิงขนาดผมจังหวะนี้โอ้ยดูถึงยิงงี้หรออุ้ยมันมีโลมันมีโลโอ้ยก็ได้ว่ากันอยู่ปฏิทาหัวมึงเอ้ยเดี๋ยวขอพันยาก่อนครับผมจังหวะนี้มันจะวิ่งเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวพันยาก่อนพันยาก่อนโอ้เกือบมันตายกูหาหัวมึงเอ้ยมันสีใสกูแล้วอุ้ยมันดันไอวอลมาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงวิ่งหรือเปล่ามันวิ่งมาหนึ่งนัดสองนัดจังหวะนี้ไม่ตายสามสี่นัดเรียบร้อยตายครับผมแม่งเอ้ยตายยากหลายแต่มึงเรียบร้อยใส่แตกครับผมแล้วก็พ่นของกันสักหน่อยครับผมโอ้เดี๋ยวติดติดไอ้ว่าผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าข้างขวาก็ยิงกันว่าหันกูแลนไปมันคือบ่มีคนวะขี่รถไปเบิ่งเฮ้ยยังไงจังหวะนี้มันอยู่หลังเอ้ยคอนเทนเนอร์ออกมาแล้วจังหวะนี้เจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บดาวหนึ่งเข้าหัวไปครับผมจังหวะนี้เก้าสิบสี่เรียบร้อยหัวหลุดครับผมเบิร์ดครับผมเบิร์ดตี้เลยทีเดียวครับผมตอนนี้คนเหลือสองคนครับผมจังหวะนี้ยังไงดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่บนเขา มันอยู่ทั้งเขาอันไหนอับเจ้าอับเอ้ยดูไปซ้ายก็มีครับผมยังไงแลนคุลุนคุลุนมาแลนคุลุนคุลุนมาเข้าไปยิงเกือบตายครับผมจังหวะนี้ยังไงยังไงจะปะเก้าจะปะเก้าพัชบะอัปจะปะเอาไหนละเพื่อนนี่เอาบอเอาเอาระเบิดไปกินครับผมยังไงจังหวะนี้โอ้โหมันดันไอวอลมาจังหวะนี้กระโดดเข้าไปปังปังโอ้โหยิงไม่โดนครับผมตะโกนแตกหนึ่งโอ้โหเลือดเหลือแปดเกือบตายห้าขวบเอามึงยิงมาจังไหนเรียบร้อยใส่แตกครับผมโอ้โหเลือดเหลือแปดว่าตาย ถือยิงไปอีกนัดหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งครับผมมึงยิงเขา damage เท่าไหร่วะ มันน่าจะยิงเข้าเจ็ดนะผมโอ้โหโคตรพอคนเป็นโคตรโคโคตรโกงความตายครับผม <laughs> เลือดเหลือหนึ่งเนี่ยยังเด็กครับผมเออจากเหลือแปดเลือดเหลือหนึ่งมาซะ เอาแล้วครับ คลิปนี้ก็ถือว่านัวพอสมควรนะผมมากับ Fc เนาะอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะกันนะครับ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะจ๊ะก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมอ่าก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผมคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก ก็ คงต้องขอกล่าวคำว่าลาก่อนและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ยาฮู
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าฉันกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจ